นี่ปืนใหญ่ไทยแอบไปตั้งป้อมบนภูเขา <laughs> ขึ้นไปทำไมนะฮะ นี่ก็เดี๋ยวจะมีคนมาด่ามาบอกเฮ้ยแอดมินไปนำเสนออย่างนี้ได้ยังไงเขาแชร์กันอยู่ใน TikTok ปะโถ <laughs> เป็นภาพที่อยู่ใน TikTok นะครับ นะ เขาแชร์กันเริ่มอยู่ปะโถนะนี่ฮะปืนใหญ่แอบซุ่มประจำการอยู่บนยอดดอยเรียบร้อยแหม นะครับ18นี้เอาไง นะ จะถอยไม่ถอยเห็นบอกว่าอะไรนะ3 เดือนขอเวลา3 เดือนเถอะเราจะถอยแล้วจะถอยแล้ว ให้มันแน่จริงเถอะ นะครับนะ เอาไม่เป็นไรนะก็เดี๋ยวประจำการไว้สัก3 เดือน รอดูก่อน <laughs> รอดูก่อนว่าจะถอยจริงหรือเปล่านะ ทหารนี่ก็ขุดบังเกอร์พร้อมแล้วนะ ขุดบังเกอร์พร้อมแล้วบนยอดดอยนี่ขุดบังเกอร์เตรียมพร้อมวางกระสอบวางอะไรนะครับ นักท่องเที่ยวก็ไปถ่ายรูปอีกต่างหากโอ้ช่างไม่ <laughs> แต่นะ นักท่องเที่ยวก็นะครับเขาอุตส่าห์เตรียมบังเกอร์เตรียมอะไรนี่ก็จะไปถ่ายรูปอีก เนี่ยครับเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ว่าธรรมดานะท่านผู้ชมการที่จะเอารถ ระเบิดไอ้รถยิงระเบิดเนี่ย รถปืนใหญ่เนี่ย ขึ้นไปบนดอยเนี่ยทางแคบๆเนี่ยท่านผู้ชม นะทางลูกรังอีกต่างหากนะไม่ใช่ทางปูนทางคอนกรีตนะ ชาวบ้านตกใจหมดโอ้ย ชาวดอยตกใจหมดโอ้ยอะไรวะอะไรวะขึ้นมาใหญ่บลอกใหญ่เบลอเบล่าโอ้โหนึกว่ากระบอกข้าวหลาม กระบอกอะไรว่าใหญ่แจ้วะ เนี่ยนะแค่ขนไปขู่อันนี้เขาก็ถอยแล้วเขาก็ยอมแล้ว นะครับนี่แหละรู้ยังทหารมีไว้ทำไมรู้ยัง นะไอ้ที่พวกชอบดูถูกทหารต่างๆนานาทหารมีไว้ทำไมถ้าเกิดว่าเอาเรือประมงไปขู่นี่เขาจะถอยไหมล่ะ ใช่ไหม ไปชู3 นิ้วใส่เขาออกไปนะออกจากเขาแล้วไปนะอย่างเงี้ยเขาจะกลัวไหม ไอ้พวกด้อมส้มนี่ก็แหกตาดูไว้ด้วย นะครับชอบไปดูถูกทหารบอกได้เวลาเบิกงบได้เวลาเบิกงบเอาทหารไปปืนโชว์เด็กวันเด็กเนี่ยเห็นไหม นี่แหละครับ เป้าประสงค์อะนะ เขาไม่ได้แค่เอาไว้โชว์วันเด็กเขาเอาไว้โชว์ข้าศึกศัตรูด้วย พอถึงเวลานะเขาก็เอาไปโชว์ข้าศึกศัตรูอย่างนี้แหละ เอาวันเด็กนะเอาไว้เชื่อมสัมพันธ์ นะให้ประชาชนนะใกล้ชิดกับทหารให้มีความรักชาติรักบ้านรักเมือง นะครับโตไปจะได้ไม่ชังชาติโตไปจะได้ไม่ชังบ้านชังเมืองชังทหาร ให้เด็กๆเนี่ยเขาโตไปเนี่ยเขาอยากจะรักทหารอยากจะเป็นทหาร ไม่ใช่เอะอะก็ยกเลิกกินทหารยกเลิกกินทหารทหารวิชเมงเนี่ยไอ้พวกเนี่ยไอ้พวกตัวเสี้ยม นะไอ้พวกตัวเสี้ยมเลยนะครับ ยุยงบ่อนทำลายนะทำลายชาติทำลายบ้านทำลายเมืองทำลายสถาบัน นะ ปากเนี่ยนะฮะแกว่งหาเสี้ยนตลอด แกว่งปากหาเสี้ยน นะ แต่เห็นมีวิทมีรบไปก็ไม่ชนะ เพื่อนบ้านเขาไม่รบกันแล้วนี่ นะเพื่อนบ้านเขารบกันไหมล่ะนะตาเนี่ย ต้องขนเอาไปโชว์เพื่อนบ้านกันเนี่ย นะ เข้าใจไหมนะครับทีหลังอย่ามาดูถูกทหารทีหลังอย่ามาด้อยค่าทหารอีกเข้าใจไหม นะ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ